ผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกเนชั่นลีก VNL 2025 รอดตกชั้นหวุดหวิดย้อนผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกเนชั่นลีก VNL 2025 รอดตกชั้นหวุดหวิดวันที่ 14 กค 68 ย้อนผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2018 แทนที่รายการเดิมอย่างวอลเลย์บอลบนกลางตลอด 5 ครั้งที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถูกวางให้เป็น1ใน 11 ทีมหลักที่จะไม่มีการตกชั้นแต่นับตั้งแต่ VNL 2025 วอลเลย์บอลเวิลด์ยกเลิกระบบทีมหลักและทีมท้าทายทำให้ทีมใดที่จบอันดับสุดท้ายของตารางจะต้องตกชั้นและเปิดทางให้ทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดที่ไม่ได้เล่น VNL ได้สิทธิ์ขึ้นมาเล่นแทนในปีหน้าสำหรับทีมชาติไทยต้องลุ้นจนวินาทีสุดท้ายก่อนเฉือนแพ้แคนาดา 2-3 เซต 25-17 23-25 28-30 25-23 13-15 เก็บ1แต้มสำคัญมีเพิ่มเป็น 6 คะแนนแซงเกาหลีใต้ขึ้นมาอยู่อันดับ 17 ของตารางส่งผลให้โสมขาวที่มี 5 คะแนนหล่นไปอยู่ที่ 18 และตกชั้นไปอย่างน่าเสียดายผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทยปี 2018 จบอันดับ 15 ชนะ 2 แพ้ 13 ปี 2019 จบอันดับ 12 ชนะ 5 แพ้ 10 ปี 2020 งดแข่งขันเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปี 2021 จบอันดับ 16 ชนะ 2 แพ้ 13 ไทยติดโควิดเกือบทั้งทีมใช้นักกีฬาชุดเฉพาะกิจนำโดย 6 เซียน ปี 2022 จบอันดับ 8 ชนะ 5 แพ้ 8 ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยไม่ใช่โควต้าเจ้าภาพ ปี 2023 จบอันดับ 14 ชนะ 2 แพ้ 10 ปี 2024 จบอันดับ 13 ในรอบแบ่งกลุ่มแต่เข้ารอบไฟนอลในฐานะเจ้าภาพและจบอันดับ 8 ปี 2025 จบอันดับ 17 ชนะ 1 แพ้ 11